ครับ หลายๆคนเพิ่งมาถึงใช่ไหมครับ ใช่หรือเปล่าเอ่ยเพราะว่าเห็นในโซเชียลก็มีบอกว่าเพิ่งเลิกงานแล้วก็เดินทางมาฝนข้างนอกตกด้วยก็เลยแบบเดินทางมาแบบรถติดมากไม่น่าจะทันอะไรอย่างนี้มีใครเพิ่งเดินทางมาถึงหรือเปล่าครับ อ๋อ มามีคนมาตั้งแต่เช้าด้วย ห้างเปิดด้วย ก็ช่วงนี้ ขอบคุณครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วงที่สิงห์กำลังถ่ายซีรีส์อยู่นะครับผมแล้วก็ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมยังไม่ยาวสักทีก็คือมันต้องตัดเพื่อ continue กับซีรีส์ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถ่ายจบซึ่งก็คงจะเห็นสิงห์ในลุคผมสั้นแบบนี้สักระยะหนึ่งนะครับ แต่สิงห์อยากเปลี่ยนทรงแล้ว ไม่ก็เผื่อเจอทรงอื่นที่หล่อกว่าไงครับผม ก็ เพราะงั้นเนี่ย ค่อนข้างน่าจะเห็นผมสั้นสิงห์ยาวไปถึงปลายปีเลยด้วยซ้ำมั้งครับเพราะว่ามันมีโปรเจกต์ที่ต่อกันไปเลย นะครับเพราะงั้นก็ทนนิดนึง แล้วก็มีโปรเจกต์ที่ยังไม่ได้ประกาศอีกหลังเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปน่าจะเริ่มเห็นกันแล้วครับว่ามันมีโปรเจกต์อะไรบ้างคอนก็20 สิงหาใช่ไหมครับ กดเดี๋ยวกดบัตรให้ด้วยคืออะไรครับ กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะกดยังไงดี อะไรนะครับ อะไรอ่ะ กดทันสิผมมั่นใจว่ากดทันแน่นอน นี่ไงอวยพรไปยังไงก็กดทัน ถ้ากดทันก็อย่าลืมน้ำแดงแล้วก็ผ้าสามสีนะครับผม แล้วก็นอกจากคอนเสิร์ตเนี่ยยังมีโปรเจกต์อื่นๆด้วยก็รอดูแล้วกันนะครับว่ามันโปรเจกต์อะไรบ้างนะครับเพราะว่าปีนี้ ถ้าเป็นโปรเจกต์ที่ยังเป็นความลับอยู่ไม่ต้องเตรียมเงินครับ เป็นโปรเจกต์ที่ เดี๋ยวก็ได้เห็นอยู่ดีอย่างนี้ครับ เอ๊ะ อาจจะต้องเตรียมนิดหน่อยแต่ว่าไม่เยอะไม่น่าถึงพันมั้ง ไม่รู้เหมือนกันครับยังไม่แน่ใจ อะไรนะครับ ตอนรับปริญญา100เดียวเอง อ๋ออันนั้นซื้อสิครับอันนั้นซื้อเองหรือเปล่า เพราะว่าเข้างานน่าจะ100เดียวค่าตรวจโควิดใช่ไหม ใครได้ไปงานรับปริญญาสิงห์มาบ้างนะครับ ไม่เป็นไรนะครับคนที่ไม่ได้ไป ตื้นตันอยู่นิดนึง ไม่เป็นไรนะครับ เสียใจด้วยนะครับ ไม่มีใครคุยกับสิงห์เลยเหรอเวลาเรามีจำกัดจริงๆนะ อะไรนะครับ ยังไม่ได้เลือกเลยครับ คาดหวังละหนึ่ง คาดหวังละหนึ่งก็ยังไม่ได้เลือกครับผม น่าจะอยู่ในช่วงดำเนินการอยู่ครับผม อะไรนะครับ อะไรอะ อะไรอยู่ๆก็เงียบอะ ครับ อะไรนะครับ อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวสิงห์จะเดินแล้วก็หยุดยืนให้ถ่ายรูปแล้วก็เรา แล้วก็จะขอ ได้ครับได้แล้วก็จะขออนุญาตแยกย้ายแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ก็มีชิ้นอื่นต้องใช้พื้นที่แล้วก็ใช้เสียงต่อ นะครับผม พี่เจมส์ขอมือถือหน่อยครับ ที่บอกคิดถึงนะเนี่ยแสดงว่าไม่ได้เจอกันวันรับปริญญาแน่ๆเลย chandelier บังหรือเปล่าครับเอาเป็น foreground ได้ไหมครับ เอาเป็น foreground ได้ครับน่าจะสวย ขอถ่าย story หน่อยนะครับ จะพยายามให้เห็นแล้วกันครับ ซ้ายไปขวานะครับ3 2 1เกิน story ไปแล้วครับ ขอบคุณนะครับ ส่วนของคืออะไร
เดี๋ยวของอาจจะรวบรวมไว้กับที่ staff ก็ได้นะครับ เดี๋ยวให้รวบรวมขึ้นไปข้างบนให้ครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ Singto ขอบคุณค่ะ โอ้ยน่ารักมากๆเลยอ่ะคุณผู้ชมนะคะเรียกว่าพอ